สุธรรมาสุจิตราสุชาดา สุนันทาในการเป็นเพื่อนเจ้าสาว ที่จะออกไปเชิญเจ้าบ่าวนะครับ
อ่ะเดี๋ยวขอเก้าอี้หน่อย ขอเก้าอี้ตัวนี้ตัวหนึ่ง แคบไปหน่อยไหมขยับมาข้างหน้าหน่อยไหม อ่ะขยับมาข้างหน้านิดนึงเนาะ วิ่ง ใช่ไหม ว้าย อ่ะเดี๋ยวนะครับจับอย่าปล่อยนะอย่าปล่อย อ๋อ สนับไทยไม่แจงใช่ไหมครับโอเคครับ
อ๋อนี่เราพูดภาษาไทย
นั่งลงลูก
นั่งลงทั้งคู่
กราบพร้อมกันเลยทั้งสามนะครับอ่ะเปิดกลวยออกก่อนนะลูกอ่ะเปิดกลวย
ยกพานเขานะ ยกพานลงยกพานทั้งคู่ก่อน ว่าตามนะ มาตาปิตเร
เปิดกลวยเปิดกลวย
ปมาเทนะ ทวารตเย นกตัง สัพพังอปราทัง ธรรมทุโนพันเต มือต่อกันให้ลูกหลานว่าเรารับพานไหว้แล้ว นะครับเอากราบลูกกราบสักสามครั้งสิ กราบผู้หลักผู้ใหญ่ได้บุญได้กุศล ได้คุณงามความดี ลูกเกิดมาจะได้เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน
แหวนนะครับ เจ้าสักตัวนี้ครับ ครับ ดันมาข้างหน้าครับ บิดมือออกหน่อยครับบิดมือออกหน่อยบิดมืออ๋อโอเคครับสวยครับตัวติดกันนิดนึงครับลูก ตัวติดกันนิดนึง ทำไมพิธีกรลุ้นจังเลยอ่ะเอียงตัวไปพร้อมด้วยดูเนี่ยดูลูกดู
พิธีกรต้องสอนก่อนก็ยังไม่เคย
ต่อไปนะครับขอเชิญท่านกำนันนะครับส่งแหวน นะครับให้ฝ่ายเจ้าสาวครับผม เห็นแล้วนะเมื่อตะกี้นะเห็นแล้วนะ พร้อมครับ หนึ่งสองไปจับใต้แหวนลูก เปิดแหวนอย่าบังแหวนอย่าบังแหวนโอเคอย่างนั้นถูกต้อง ข้างในเป็นยังไงครับบรรยากาศดีไหมครับ ค่อนข้างเย็นถึงระอุมาก หาพัดลมก่อน พี่บ๊อบหักตะขอมาแล้วก็ใส่ตรงข้างหน้า ใช่แล้วค่อยบิดเอามือสองข้างเลย อย่างนั้นแหละค่ะ อย่างนั้นเลยค่ะ บิดใส่ครับ ข้อมือครับ รับไหว้ครับรับไหว้ มองกล้องด้วยครับมองกล้องมองกล้องครับ โอเคครับ หงายมือขึ้นนะครับหงายมือขึ้น
โอ้โห
ไม่เห็นแม่อีกแล้ว ตกใจ โอเค อย่างนั้นแหละ ตอนนี้นะครับเจ้าบ่าวสาวก็ได้สวมเงินสวมทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสร้อยคอทองคำนะครับ ขอเชิญคุณแม่ทางฝ่ายเจ้า สาวนะครับ ส่งทองนะครับก็ได้นะครับ ครับ คุณแม่หยิบแต่สร้อยนะครับ ทำไมได้คืนเส้นใหญ่กว่า เส้นแรกฮะ งงมาก
หงายมือขึ้น
ไม่ขึ้น
มองกล้องนี้ จะบ่าวมองกล้องนี้นะ
หนึ่งท่าท่าที่สองจับมือกันแล้วยื่นมาข้างหน้าครับ จับมือ จับ อย่างเงี้ย โอเค ยื่นหน่อย ครับได้ โรยธัญพืชดอกไม้นะครับ เพื่ออวยพรถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ของทาง บ่าวสาวนี่เลยนะครับ โอ้โยนขึ้นมันฟูให้มันเจริญรุ่งเรือง ไปจะไม่โยนก็ได้ครับ อาจจะมาโรยแล้วก็อวยพรนะครับ พี่บ๊อบเวียนทางนี้เลย น้องบีมจับพี่บ๊อบด้วยนะครับผมขาวเราเดี๋ยวไปเหยียบเหยียบเหยียบแล้วผมก็จะเป็นสีเหลืองนะครับเป็นการย้อมสีทางธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะฮะ
แม่ยกไหนนี่คุณแม่ เจ้าสาว
เดี๋ยวส่งให้คู่บ่าวสาวนะครับคู่บ่าวสาวจะได้คุณแม่เตรียมรับมอบเลยครับ
มอบ
คู่บ่าวสาวมาตรงกลางซ้อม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 
โอทงวนทงวน โอทงวนเตรสั้นเตรเตรโอ้ เออ ตองเตอเรา เจ้าบ่าวไม่แกล้งทำหนักนะ ไม่ต้องทำอย่างนั้นด้วยสินสอดมันหนัก
คงไม่ใช่นักแสดงประกอบยอดเยี่ยมละ ไม่ใช่ละ วันนี้เป็นพระเอกยอมให้วันหนึ่งนะ
เจ้าบ่าวเต็มใจช่วย
คุณแม่รับครับคุณพ่อรับด้วยกันเลยครับ
คุณแม่แบกนะคุณแม่แบกใส่บ่า
คุณแม่แบกเลย โอ้คุณแม่ก็ acting ใช่ย่อย
โอ้
คุณแม่ประตูบ้านอยู่ตรงไหนครับ
ไม่ใช่ไปทำ TikTok
ขอค่าไถ่ด้วยครับขอค่าเปิดบ้านด้วย